วันนี้เราจะพามาดูมันสาคูจีนหรือสาคูแดงนะคะ นี่เป็นมันโบราณเหมือนกันเหมือนมันสาคูสีขาวอะค่ะ แต่ว่าหัวนี้มันก็จะเป็นหัวเหมือนข่าหัวใหญ่ๆ แล้วก็จะอร่อยมากนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหน้าฝนเขาก็จะแทงยอดขึ้นมา แต่ยังขุดกินไม่ได้นะ ต้องรอให้มันเป็นดอก ดอกเขาก็จะสีแดงๆ เป็นดอกเสร็จแล้วก็นั่นแหละช่วงนั้นแหละถึงจะขุดได้ ช่วงนี้เขากำลังขึ้นมาหัวเขาก็ยังไม่โตยังกินไม่ได้นะจ๊ะ นี่บ้านเรามีนะ เราจะอนุรักษ์ไว้ นี่นะคะที่บ้านเราก็จะปลูกไว้เยอะเหมือนกัน นี่นะคะ ในสวนนี้ก็ ตอนนี้เขาหน้าฝนเขาก็จะเริ่มแทงยอดขึ้นมา นี่เต็มสวนเลยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะทำการขุดขึ้นมา